ที่นี่มาถึงข้อ ที่อื้อฉาวกันที่สุดก็คือเรื่องอภิธรรม อาตมาถูกเขาด่าถูกเขาเขียนด่า ถูกเขารุมกันด่าว่า ปฏิเสธอภิธรรมยกเลิกอภิธรรม มันไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เรื่องอภิธรรมนั้นมีอยู่จริงจะไปปฏิเสธอย่างไรได้ แต่มันไม่ได้มีอยู่อย่างที่พวก หนึ่งเขายึดถือกันอยู่ อย่างผูกขาด ว่าต้องเชื่อไม่เชื่อจะตกนรก เป็นอภิธรรมที่พระพุทธเจ้า ต้องขึ้นไปแสดงบนสวรรค์ ข้อนี้มาไม่เชื่อจริงๆด้วยว่าต้องไปขึ้นต้องขึ้นไปแสดงบนสวรรค์นี่ไม่เชื่อ อภิธรรมคือคำอธิบายที่ละเอียด อธิบายธรรมะข้อใดข้อหนึ่งให้ละเอียดเกินธรรมดานั่นคืออภิธรรม มีพระบาลียืนยันอยู่ชัดว่าไม่ต้องรู้อภิธรรมก็สิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ พระอภิธรรม ที่แสดงบนสวรรค์นั่น ไปเปิดดูเถอะเทวดาองค์ไหนจะฟังรู้เรื่องเป็นไปไม่ได้ อภิธรรมคือคำอธิบายธรรมะธรรมดาให้ละเอียดเกินธรรมดาสำหรับผู้มีปัญญา อย่างยิ่งเท่านั้นนั่นคืออภิธรรม ก็กระทำกันอยู่ ในครั้งพุทธกาลมีในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็กล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่าอภิธรรมอภิวินัย ธรรมะอภิธรรมวินัยอภิวินัย ล้วนแต่หมายถึงสิ่งที่อธิบายลึกละเอียดเกินกว่าธรรมดา ทีนี้มันเกินจำเป็นก็ไม่สนใจที่ไม่อยากจะสนใจเอาตามที่จำเป็นที่มันจะดับทุกข์ได้ทันเวลาไม่ต้องเสียเวลาเรียน ชนิดที่เกินจำเป็น ยิ่งว่าเอาเองแต่งเอาเองในชั้นหลังเลยแล้วก็ยิ่งเรียนกัน เกือบเป็นเกือบตายแล้วต้องใช้เม็ดมะขามเป็นถังๆจะมานั่งนับเรียนอภิธรรมได้ อย่างนี้มันไม่ไม่สำเร็จประโยชน์ที่จะดับทุกข์ได้เราไม่สนใจ จะเอาอภิธรรม คือว่าสิ่งใดดับทุกข์ได้เห็นชัดทันตานั่นแหละนั่นแหละ อภิธรรมเรื่องไม่มีตัวตนนั่นแหละคืออภิธรรม ให้ศึกษาให้เห็นชนิดที่ว่า มีแต่สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามอิทัปปัจจตาไม่มีตัวตนมันก็พอแล้ว นี่ขอให้ทราบด้วยว่าอาตมานี่ไม่ได้ยกเลิกอภิธรรมไม่ได้ปฏิเสธอภิธรรม อภิธรรมยังคงมีอยู่และมีประโยชน์ตามแบบของอภิธรรมแต่ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน ซึ่งไม่สามารถจะเรียนอภิธรรม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่รู้อภิธรรมแล้วจะดับทุกข์ไม่ได้ เพราะว่า คำสอนที่ดับทุกข์ได้ที่ไม่ ยุ่งยากลำบากเหมือนอภิธรรมนั้นก็ยังมีอยู่ เป็นนั้นว่าไม่ได้ปฏิเสธ อภิธรรม จะพูดดีหรือไม่ดีก็ ยังยังลังเลอยู่ คือเขาเขาพูดกันว่าพวกอภิธรรมเนี่ย ขี้โกรธที่สุดขี้เหนียวที่สุด มีสติปัญญาล่อลวงคน ชิงผัวเขาก็ได้ ว่ามีถึงขนาดนี้ นี่มันไม่ใช่ความมุ่งหมายไม่ใช่ความประสงค์ของอภิธรรม มันไม่ต้องมากถึงขนาดนั้นเอาแต่เพียงว่าดับทุกข์ได้ ถ้าเป็นอภิธรรมเพื่อโกรธง่ายด่าเก่ง ใช้อภิธรรมเป็นเหยื่อตกเบ็ดคน เก่งอย่างนี้ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ เขาบอกว่าไม่ต้องสนใจก็ได้ อภิธรรมต้องเป็นสิ่งที่ลึก และใช้ประโยชน์ได้ ในในในปัจจุบันเนี่ย จึงจะมีค่า มันไม่ลึกถึงกับว่าเรียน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 จนไม่รู้จะจบอย่างไรจะไปใช้ประโยชน์อะไร ทำเรื่องที่น้อยๆกลายเป็นเรื่องมากนะนั่นแหละ เสียหายขาดทุน เรื่องไม่ควรจะมากก็ทำให้มันมาก ทีนี้ บางคนเขาจัดอาตมาไว้ว่า เป็นผู้ ทำลายพระศาสนาเอาเสียเลย รวมทั้งทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาถือกันอยู่แต่ก่อนในรูปแบบ ของศาสนา เมื่อ กล่าวหากันขนาดนี้มันก็ถึงที่สุดนะ กลายเป็นตัวเสนียดจันไรในพระศาสนา ไปเสียก็มีบางคน ใช้คำอย่างนั้น เรานี่ได้ สนใจได้พยายามอุทิศชีวิตจิตใจ เพื่อจะทำนุบำรุงพระศาสนาจะยกย่องพระศาสนาจะเผยแผ่พระศาสนามาเป็นสิบสิบปี น่าจะทำลาย พระพุทธศาสนาเสียเพื่อประโยชน์อะไร นั้นว่าแต่ที่เอามาสอนกันอย่างไม่ใช่พุทธศาสนาเนี่ยประกาศตัวเป็นข้าศึก พุทธศาสนาที่ไม่ใช่พุทธศาสนาแล้วเอามาสอนกันในนามพุทธศาสนานี่ จะ ทำตัวเป็นข้าศึกหรือ ต่อต้านหรือชี้แจง ให้ประชาชนรู้จักอย่างถูกต้องว่านั่นมันคืออะไร นี่คนที่เขาเสียประโยชน์ เพราะการทำอย่างนี้ของเราเขาก็จัดเราเป็นข้าศึก ป้ายชื่อว่าเป็นตัวทำลายศาสนา เอาละแม้ระเบียบ ประเพณีต่างๆ ชนิดที่งมงาย แต่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับศาสนามันงมงายแต่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับศาสนา แล้วก็บอกว่าควรชำระชะล้างควรยกเลิกเพิกถอนไป นี่ไม่ใช่ทำลายพระศาสนา แต่ทำลายกาฝากที่มันจะมาเกาะเกี่ยวกับศาสนาหรือมันได้เกาะเกี่ยวอยู่แล้วจะต้องทำลายเสีย เหมือนกับทำลายกาฝากมันไม่ใช่ทำลายต้นไม้ต้นนั้น นี่ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วย ทีนี้ก็มีนักเลงดี กล่าวหาว่าอาตมา เป็นคอมมิวนิสต์ เกียรติยศเป็นคอมมิวนิสต์ บางคนก็สงสัยบางคนก็เพียงแต่สงสัยแต่บางคนก็กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เลย แล้วก็ไปยุรัฐบาลสมัยหนึ่งให้กำจัดอาตมาพ้นไปเสียจากโลกนี้เพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์ นี่มีความจริง ดีแต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลสมัยนั้นเขาไม่หูเบาเขาไม่เชื่อทันที เขาก็รอดูหรือเขาก็สอบสวนจนเขาไม่เชื่อว่าอาตมานี่เป็นคอมมิวนิสต์ มันมีทางที่จะเป็นไปได้ คือว่า ถ้าใครพูดอะไร ขัดกับรัฐบาลขัดขัดขัดกับ กับความประสงค์หรือคำพูดของรัฐบาลเขาจัดเป็นคอมมิวนิสต์ อย่างนี้เป็นได้เพราะอาตมาพูดบางอย่างบางคราวมันก็ขัดขัดกันกับความประสงค์ของรัฐบาล เช่นเราต่อต้านอบายมุขเมื่อรัฐบาลเขาสนับสนุนอบายมุขเป็นต้น หรือเราสนับสนุนศีลธรรมไม่สนับสนุนเศรษฐกิจอย่างนี้ก็มันก็เรียกว่ามัน คัดค้านต่อต้านอยู่บ้างในตัวแต่ไม่ใช่เป็นข้าศึก สรุปความที่ดีกว่าว่าอาตมานี่เป็นคอมมิวนิสต์ไปไม่ได้ เพราะมันตรงกันข้ามกับหลักพระพุทธศาสนา คือพระพุทธศาสนาต้องการจะแก้ปัญหาของสังคมด้วยความรักและเมตตา คอมมิวนิสต์นี่เขาจะแก้ปัญหาของสังคมโดยอาวุธโดยกำลัง มันมันตรงกันข้ามอย่างนี้ เราจะไปนิยมคอมมิวนิสต์มันมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ มองเห็นว่าทั้งนายทุน และคอมมิวนิสต์ทั้งสองฝ่ายที่ตรงกันข้ามอยู่เนี่ย มันแก้ปัญหาสังคมไม่ได้แก้ปัญหาของโลกไม่ได้ นายทุนก็แก้ปัญหาของโลกไม่ได้คอมมิวนิสต์ก็แก้ปัญหาของโลกไม่ได้เขาก็แข่งขันกันจะครองโลกมากกว่า ไม่ใช่เพื่อแก้ปัญหาของโลก เราจึงไม่ได้เห็นด้วยทั้งฝ่ายนายทุนและทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์ เราอยู่ตรงกลางคือเป็นธรรมะในพระพุทธศาสนาโดยมีกฎอิทัปปัจจยตา ว่าต้องทำลงไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจึงจะแก้ปัญหาได้ โดยอาศัยกฎอิทัปปัจจยตาเป็นหลัก นี่อิทัปปัจจยตานี่จะเป็นนายทุนก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้เพราะมันเป็นความจริงของธรรมชาติ เราถืออิทัปปัจจยตาเป็นหลัก เพื่อจะแก้ปัญหาในโลกซึ่งแก้ไม่ได้ด้วยลัทธินายทุนหรือด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่อย่างนี้อาตมาก็รู้สึกอยู่อย่างนี้ แล้วจะไปนิยมคอมมิวนิสต์ได้อย่างไร แล้วมีการกระทำอะไรบ้างที่ว่า เออ เป็นคอมมิวนิสต์ นอกจากผู้อิจฉาริษยาบางคนเท่านั้นแหละ มันไปพูดมีอยู่ตั้งสองพวกสองสำนัก ที่พูดว่า สวนโมกได้เงินมาจากพวกคอมมิวนิสต์มาสร้างอะไรต่างๆอยู่ในสวนโมก เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงแต่อย่าออกชื่อเลยและมีอยู่ทั้งสองกลุ่มสองสำนักว่าสวนโมกรับเงินคอมมิวนิสต์ นี่ก็เลยจัดให้เป็นคอมมิวนิสต์ นี่มันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ในการพูดนี่ก็ไม่ทราบแล้วแต่มันเป็นความจริง แล้วก็จะบอกให้ท่านทั้งหลายทราบส่วนที่มันเกี่ยวกับอาตมาที่ถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ หรือนิยมคอมมิวนิสต์ ช่วยเหลือคอมมิวนิสต์